สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสำบายดีกันบ่จ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า มื้อนี้พามาดูมะนาว มกนาวมกนาวพี่น้องเว้ย ดกดกเด้อพี่น้องเด้อ เต็มต้นเลยอะหยะเลยพี่น้อง ดกดกเด้อพี่น้องเด้อ จักมะนาวพันธุ์อะไรพี่น้อง ดกแท้ๆ ดกคันพี่น้อง เต็มต้นแหละ ตะกิ่งเนี่ย ดกดก ย่อยย่อยลงมานี่ สวัสดีจ้า สาวบ้านงิ้ว Channel จ้า สวัสดีปีใหม่ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า สาวบ้านงิ้วมาทักทาย สวัสดีปีใหม่ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า เข้าปีใหม่แล้วพี่น้อง งานก็หลายหลายเด้อจ้าพี่น้อง สาวบ้านงิ้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลามาอยู่หน้าจอเท่าไหร่เด้อจ้าพี่น้อง นานๆเข้ามาดูแวบๆพี่น้อง วันนี้จะได้ทำคลิปเป็นคลิปที่สองของปีเด้อจ้านี่ คลิปที่สองของปี เพราะว่าคลิปจะเป็นคลิปตัดอ้อยที่ว่าถ่ายเอาไว้แล้วก็เลยเอาลงเป็นคลิปแรกของปีเด้อพี่น้องเด้อ สาวบ้านงิ้วติดงานไร่งานโคกเด้อจ้า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ สาวบ้านงิ้วเป็นสาวโคราชเด้อจ้ะ พูดสำเนียงโคราชเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีติดออกลาวๆนิดหน่อย มีแบบเนอๆไทยดึงอะ ลาวๆจักหน้อยพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ สาวบ้านงิ้วก็จะมา นี่พามากินส้มเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่ส้มด้วย มะนาวคือส้มพี่น้อง มะนาวคือผลส้ม มะนาวมันคือส้มเด้อพี่น้องเด้อ ผลมันคล้ายๆส้ม โอ้ มาจิ้มพริกเกลือด้วยกันเด้อจ้า มา พริกเกลือเต็มถ้วยเลยพี่น้อง มาเด้อจ้า ส้ม เปรี้ยวๆ ชุ่มๆคอพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง ลมเย็น และพี่น้อง สาวบ้านงิ้วหยุดไม่กี่วัน เดี๋ยวก็ได้ไปทำงานเด้อจ้า ว่างๆจะมาทักมาทาย แวะไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ้า ไป เปรี้ยวพี่น้อง จิ้มพริกเกลือ มะนาว มะนาวแต่ผลมันคือส้มเด้อพี่น้อง จักพันธุ์ไหน เขาเรียกพันธุ์ไหนพี่น้อง แต่ว่าเปรี้ยวๆเลยพี่น้อง มะนาว มะนาวผลคือส้ม เขาเรียกมะนาวสีพี่น้อง เห็นป้าว่าอย่างนั้นเด้อจ้ะ มะนาวสีหรือเปล่า มันมีหลายพันธุ์เนาะจ้ะ ส้ม มะนาวคล้ายๆผลส้ม ให้เปรี้ยวๆ พี่น้อง ชุ่มคอ ชุ่มคอพี่น้อง โอ้ย โควิดก็จะมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ สาวบ้านงิ้วบ่ค่อยได้ออกไปไหนดอกพี่น้องเอ้ย อยู่แต่บ้านแหละพี่น้อง อยู่บ้านก็อยู่สวน อยู่ไร่อยู่นา อยู่โคกอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โควิดก็สิมารอบสองแล้ว โอ้ พี่น้องเนาะ จะไปทำไมกันดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มันคือส้มจริงๆ เนี่ยพี่น้อง มะนาวเด้อนี่ มะนาวแต่ลูกอะ ผลคล้ายๆ ส้มเด้อพี่น้องเด้อ สาวบ้านงิ้วก็พามาจิ้มพริกเกลือนี่เหมือนเดิมแหละพี่น้อง พอแก้ง่วงก็พี่น้องเนาะ เปลือกมันไม่กินพี่น้อง ก่อนจะมากินล้างมือเด้อพี่น้องเด้อ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง ชุ่มคอดีพี่น้องเอ้ย มาดูรอบดึกนี่แล้วพี่น้อง แก้ง่วงแล้วพี่น้อง มันมีเม็ดด้วย โอเคจ้า ยังไงสาวบ้านงิ้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวบ้านงิ้ว Channel เด้อจ้า สาวบ้านงิ้วก็มาคลิปสั้นๆ 3 4 5 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวๆ เท่าไหร่ดอกจ้า สาวบ้านงิ้วก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า